อุ๋งอิ๋งรัตนพร
จำได้บ่นอปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำอ้อยใจ เห็นหน้าว่าเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอายและย่านบ่ใจบ่ใจ เว้าหลายเกี่ยวพาลงโลก สาวไทยบ้านยานนา ยานว่าสิขาดลาดทง อย่ามาตีแถลงลงเกี่ยวผ้าคือมาโยกไก สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอายและยานมาตัวหัวใจให้หลงคิดนางลองลอง คือตัวน้องโยกเข้ามาเดียันเป็นตาคือตัวน้องโยกเข้ามาเดียันเป็นตาคือหาทางเขียนมาเห็นลงหลอกของใจจังแม่นอายก็อายเอาเหลือหาทางเพื่อหาให้มาไกลโจจะไว้อย่าสู้ไก่เด้อพี่โจจะไว้อย่าสู้ไก่เด้อพี่อาการแบบนี้จังสิ มาจังได อยากเป็นอายว่าหลายใจใช่บ่น้องอายเกี่ยวใจผู้ใดแน่ จากให้สาวหลายคนแจกลายหล่นสายสายอายแว คงเช็ดอ่อนอ่อนแอ นั่นแม่นเมื่อยามหลับตา เอินว่าคนหลายใจใช่ไหมใช่ไหมพบใครก็หวานตา เคยได้ยินจังจังอยู่หลายครั้งจังหานกา ว่า หลบลอยใจผู้ใดมาเกี่ยวผ้าปากหวานประหารใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายคือหลายทั้งแก้วทั้งแม่หาตัวรู้ว่าหักแท้ใจแน่จังไม่จริงหลงซึ้งเยื่อราใจไม่มันหัวใจกาถ้ามันไม่ใช่ อยากเอินว่าคนหลายใจ แค่นี้อาย ขอบคุณค่ะ
สารงานก่อนรับต่อที่สองเพลงหลงครับฝากไว้ในความเมตตาของแฟนๆโอมธนา ลบไทยเพชรบ้านแพง
สวัสดีพี่น้องครับ เข็มนาฬิกาบอกเลาทั่วโมงนาที หัวใจรักพี่บอกเดือนปีที่คอยพบเจอ ใจพี่สั่นถ้านานวันไม่ได้มาเจอ คิดถึงเสมอ อยากมาเจอแทบทุกนาที
แสนทรมานหากนานวันไม่ได้มาเห็น พึ่งจันทร์เพ็ญที่ล่องลอยเด่นกลางฟ้าราตรี ก็ยังคิดถึงนางแก้มบางๆฝังในใจพี่ รังเกียจหรือเปล่าคนดี รำคาญมากไหมคนดี หากแม้นพี่เฝ้าเที่ยวมาหา
ยามเห็นหน้าเจ้าอย่าเบปากทรงจุดประสงค์จากอายก็เพียงได้พบนางเจ้าสี่ห่างหรือว่าสินสี่ห่างก็ได้ห่างกันไกลมันแม่นใจลำทางคิดว่าท่านบ่เด้อนอ
ขอเพียงเห็นหน้าหมดเจตนาที่จะมากวนใจ หากว่าน้องมีใครอยู่ในใจต้องขอโทษที รู้อยู่ว่าเจ้าคงสวย คงร่ำรวยคนจีบมากมี อย่าจบหรือจะสู้เศรษฐี พี่รู้ดีแต่ก็เที่ยวมาหา
ทำใจกาเที่ยวมาหามือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยก็อยากแก้ป่วยใจ ผู้อยู่อายมันไปตามคือต่อมาเป็นก่อก่อท้อยันบ่เห็นคุณค่า
เข็มนาฬิกาบอกเวลาทั่วโมงนาที ผ่านไปหลายปีถึงท่าทีน้องยังเฉยเมยในตาพี่สดใส เจ้าซ่อนใครไม่สอบใจแล้วเอ่ยช่างเถอะไม่ขอคำเฉลย ถึงเธอจะเย้ยพี่ก็ยังหา
มาเห็นหน้าพ่อมีแห้งมือละน้อยสบตาเพียงเล็กน้อยพ่อกินแซ่บแต่ละวันส่วนนอกนั้นแล้วแต่คุณเสียใจสำหรับคนคือใจ ได้แค่มอง ก็บุญแล้ว ขอบคุณครับ
ผู้ขามาหลอดผู้นาตาดีลูกเมียว่าท่านในนี่เป็นหนีคนบ่คอยใส่ ผ้าองค์ใช้เขาฟองพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ความสุขจะมีแก่เจ้าแต่ปิ่นทอง
คุณพระคุ้มครองลูกหลาน
มีเรื่องอะไรเนาะเกินเป็นท้องออกมาแต่เศร้าแต่นอกพระยาค่ะ
คือจังสีดอกปิ่นทองพ่อกับแม่ได้ปรึกษากันแล้ว ว่าจะให้ปิ่นทองมีครูคองพ่อกับแม่ที่จัดพิธีอภิเษกสมรสให้ปิ่นทองอยังยิ่งใหญ่อลังการไปเลยปิ่นทอง
เสด็จพ่อเรื่องนั้นเป็นท้องเองยังไม่ทันได้คิดดอกพระยาค่ะ
เอา
แต่หม่อมฉันคิดเลยเด้อเพคะ
โอ้ยสิมาหาคิดอีหยังเจ้าของยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะ
หม่อมฉันก็คิดละแม่เพคะ
คิดบ่ได้ยังน้อยอยู่
เป็นอย่างสิคิดบ่ได้เพคะที่เขียดจะนะมันยังมีครูเลยเพคะ
เอามาเถียงเอาหอดมีครูบ่นี่
พระองค์เคยเห็นบ่อป่าน่ะมันแน่นหนาซื่อๆมันยังมีครูเพคะ
อันนั้นมันปากกาดว่าแม่นติ
แม่นเพคะ
บ่คือดอกเสด็จพ่อ
ปิ่นทอง
วันนี้ลูกว่าสิขออนุญาตเสด็จพ่อ พระทหารเสนาอามาตย์ทั้งหลายเนี่ยออกไปแลนบอลอยู่นอกเวียงนอกวังเสด็จพ่อพะยะค่ะ
ไปเรียนมาอย่างเดียว
ไปว่าพระเจ้าค่ะ
มื่อนี้บ่บ่ชักว่าวดิมื่อนี้
อยู่พะยะค่ะ ลูกก็เป็นเออเออพวกมันนี่
แม่เลี้ยวไปเห็นวาวสนอง
อันเมื่อคืนนี้ พากันสักอยู่บนขึ้นกันยังวะ
เสด็จแม่อยากเห็นพ่อพะยะค่ะ
เห็นเอาไหมนะเสด็จแม่
แม่ว่าอยากแม่อยากเบิ่งวาวเลยนะลูก
โอ้ว้าวไหมว้าวไหมพูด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 
เอามาลอน
ครับ
บอกซักดูนี่ซักเก่งที่อย่างนี้เนี่ย
สาม เห็นบอกคุณว่าสักก็ขึ้นขึ้นนี่
ว่า
อ่า
แม่จะแบบอำนาจ โอ้ซักเบาที่ว่าแขนลอยเหมือนล่ะ
โอ้
มันน่ะมันต้องแข่งซักเบาเลย
แข่งเข้าไป
นี่เอง
ฮะ
ผัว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 หล่ะ
นี่น่ะ
อ่าลุกลุก
เอาหน่อยๆนี่ก็ซักเป็นอยู่บ่
พี่นึงไม่เจอซักเบา
เดี๋ยวหม่อมฉันจะไปหากางเกงให้เด้อเพคะ
โอ้ยโอ้ยคนละซัก
เอาเตาเตาเอาดี เอาดีเอาดีเอาดีเป็นการเป็นการเป็นงานก่อนเดี๋ยวเขาจะถือหาเงินแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาใกล้ๆกันอย่ามาใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันแล้ว
อ่าให้สีแน่ก็กันอ่า
วัดกันไปเลย
ลองเบิ่งเถอะแล้ว
สาวน้องสาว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 
โอ้
เอามาเตะแขก
หน่อยๆมาเก่งแถวว่า
โอ้แน่นอนทีเดียว
ท่านสั่นลูกขออนุญาตเสด็จพ่อได้บ่พะยะค่ะ
ไปก็อย่าไปคำไปเมื่อจะปิ่นทอง
พะยะค่ะ
ครับสู่เยี่ยมสู่วัง
โอ้หญิง
เพคะ
ไปน้ำพีบ่น้องลา
ไปว่านี่
หม่อมฉันว่า หม่อมฉันมาไปน้ำเสด็จพี่ดอกเพคะ
เอาคือว่ายังสั่น
หม่อมฉันจะไปหา ภูเขาไฟระเบิดเพคะ
เอา สร้างมาแต่บัดนี้
ข้าเป็นบอแล้วเฮ้ย
ไอ้ไปนะแม่
ทุเรียนเพคะ
ไอ้ไปนะแม่จะพ่อพอกนาห้า
ทุเรียนกันบ่
แม่นเพคะ
เดี๋ยวจะไปหาอยู่เต็ม
ขอแยกทางกับพระองค์ด้วยเพคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิไปนะมาลังจังหวัดหนึ่งวันที่นี่อ่ากราบเรียนศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อครับที่อยู่ด้านหลังนะครับผมเรียนเชิญครับผมผู้หลักผู้ใหญ่ครับเรียนเชิญด้านหน้าเวทีครับเดี๋ยวมีกิจกรรมกับพี่กับน้องสักหน่อยหนึ่งครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งกับพวกเราท่านสทจันทร์ท่านเดินทางมา นมัสการครับหลวงพ่อซึ่งเป็น พระเดชพระคุณที่ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแล้วก็เรียนเชิญท่านประธานด้วยครับ ทีมงานครับผมขอบคุณมากเดี๋ยวขอไมค์ให้กับทางท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยครับลูกศิษยานุศิษย์ครับนี่คือ